สวัสดียามเช้านะครับ 25 ตุลา จุดกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อมาตามนัดครับ ทะเลหมอก แต่ว่าก็ไม่ได้มาเต็มพิกัดนะ มันยังไม่ครอบคลุมไปหมด แต่ว่าก็ไม่ผิดหวัง สุดลูกหูลูกตาครับ ที่เห็นเป็นทิวเขาไกลๆนี่ก็เกือบโดนหมอกบังหมดแล้ว สดชื่นมาก บรรยากาศที่หาไม่ได้จากกรุงเทพและปริมณฑลหาไม่ได้จากบ้านต้องออกมานะครับคนก็มาชมวิวกัน เพียบนะเขาค้ออาบน้ำเดี๋ยวกำลังต้มกาแฟ นั่งจิบกาแฟดูวิว สักประมาณ9 โมง 10 โมงก็จะเก็บเต็นท์ move เต็นท์ไปภูทับเบิกต่ออีกคืนนึงครับรอให้เต็นท์มันแห้งเพราะน้ำค้างลงแรงมากเมื่อคืน เช้ากินเหล้าไปไม่หมดแบน <laughs> ทีแรกนึกว่าจะไม่พอที่ไหนได้ กินไม่หมด นอนก่อน นอนสบายมาก แต่ก็หลับๆตื่นๆเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยคาดว่าที่ภูทับเบิก ทะเลหมอกน่าจะสุดกว่านี้นะ นี่มันยังไหลมาไม่ถึงตีนเขา ตีนเขายังเห็นเมืองเห็นอะไรอยู่ แต่เมื่อคืนน่ะ ตอนกลางคืนนี้สวยมาก เป็นแบบทะเลดาวบนดินเลย รีสอร์ทและอะไรต่างๆ เขาจะเปิดไฟมองไประยิบระยับทั่วเต็มพื้นที่เลยครับ สวยมาก ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ถอดปลั๊กจากโลกออนไลน์สักพัก โพสต์หลังจากโพสต์คลิปทริปการท่องเที่ยวนี้นะ ผมก็จะเว้นวรรคสักเดือนหนึ่ง2 เดือนทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นดีกว่า ค่อยกลับไปเล่น ไม่ได้ดราม่านะแต่มันเป็นความรู้สึกของผม คนโลกส่วนตัวสูงก็อย่างเงี้ย มาเที่ยวก็มาแค่2 คน สบายสงบ ไม่ได้วุ่นวายอะไรกับใครมากมายนะครับ ของจริงสวยงามกว่าในรูปภาพเป็นพันๆเท่านะครับ อธิบายไม่ถูกอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ ประเทศไทยน่าเที่ยวหลายที่เลย เราได้ออกมาเราก็จะเห็นสิ่งแปลกใหม่จากที่เราเป็นอยู่ชีวิตประจำวันนะครับดี ผมหลงไหลมากการกางเต็นท์นอน นอนติดดินใช้ชีวิตติดดินนอนดูดาว มีความสุขครับก็เดี๋ยวไปหาอาหารเช้ากินก่อนนะครับ กาแฟกับโจ๊กง่ายๆ สไตล์เช้าเต็นท์โอเคครับ เดี๋ยวไปภูทับเบิกก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากอีกคลิปนึงนะครับ คลิป2คลิปแหละ โอเค บ๊ายบายครับ